ต่ายชุติมา เผยสัมพันธ์ แอฟทักษอร หลังโพสต์ภาพแอปเปิลพร้อมคำคมแล้วลบ เรียกได้ว่าทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุก เมื่อทางด้านต่ายชุติมาได้ออกมาโพสต์รูปภาพในสตอรี่ซึ่งเป็นรูปแอปเปิลหนึ่งลูกที่โดนกัด แต่ภาพที่เห็นสะท้อนในกระจกกลับเป็นลูกแอปเปิลที่สวยงามไม่มีรอยโดนกัด พร้อมข้อความในรูปว่า online isn't real ซึ่งแปลเป็นไทยว่า ในโลกออนไลน์ที่เห็นไม่ใช่เรื่องจริงท่ามกลางชาวเน็ตที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนัก หลังจากนั้นต่ายชุติมานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังโพสต์ภาพแอปเปิลแล้วลบทิ้ง รู้ความจริงผิดคาดมาก โดยเธอได้ชี้แจงครั้งแรกว่า รูปที่มีแคปชั่นต่ายไม่ได้โพสต์นะคะ รูปที่นำมาลงคือรูปที่มีคนแคปรูปของต่ายไป และไปใส่แคปชั่นอีกทีนึงส่วนรูปแอปเปิลที่ต่ายนำมารีโพสต์ได้สื่อถึงสัจธรรมว่ารูปและข้อความบนโลกออนไลน์นั้นต่างจากชีวิตจริง รบกวนตรวจสอบข่าวให้ถูกต้องก่อนลงข่าวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ และล่าสุดต่ายชุติมานั้นก็ได้ออกมาเผยสัมพันธ์แอฟทักษอร หลังโพสต์ภาพแอปเปิลพร้อมคำคมแล้วลบ โดยเธอนั้นกล่าวยืนยันไม่มีปัญหาวอนอย่าโยงดราม่าไม่ยกหูเคลียร์แอฟเพราะไม่จำเป็น ไม่มีเจตนาแซะจะแก้ตัวทำไม ตอนแรกเราก็ไม่ได้คิด เพราะเราก็รู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่เขาก็เข้าใจสถานการณ์อยู่แล้ว แล้วเราเองก็ไม่ได้มีปัญหากัน ทีนี้เขาจะโยงกันได้อย่างไร ถามว่าต้องยกหูไหม ไม่จำเป็น แต่ว่าเพื่อนก็บอกว่าบอกเขาหน่อยไหม เพื่อนก็ชาวบ้านหนึ่ง บอกเขาหน่อยไหมว่าเห็นข่าวหรือยัง แต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าเจตนาเราไม่ได้มีอะไรแบบนั้น จะแก้ตัวไปทำไม ทักไปหานิดหน่อย คิดว่าอีกฝ่ายน่าจะเข้าใจ แต่ก็มีถามไปว่าเห็นข่าวหรือยัง เพราะตอนนั้นที่เรามีข่าว พี่แอฟเขาก็กลัวเราเข้าใจผิด ซึ่งเราก็ไม่ได้อะไร ก็มีทักไปนิดหน่อย อันนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ เขาก็น่าจะเข้าใจนะคะ ย้ำไม่มีปัญหากับแอฟ แต่คนชอบโยงให้มีเรื่องกัน ไม่ได้มีเลยค่ะ เหมือนว่าคนชอบมาโยงทุกเรื่องให้มีเรื่อง เอาจริงๆ เรื่องที่หนักคือพาดหัวข่าว เพราะคนไทยอ่านแค่พาดหัวข่าว เนื้อข้างในมันไม่ใช่ ทุกอย่างอยากให้พาดหัวข่าวให้ถูกต้องและเป็นจริง อันนี้ทำข่าวได้เลย แต่ถ้าทำให้คนเข้าใจทัวร์มาลง ไม่รู้จะทำทำไม ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่องดารา Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ